ยังคงเป็นเรื่องของทหารเจ้าแห่งสักน้อยหนึ่งเจ้าคุณผู้ชมทางด้านของมณฑลทหารบกตีสามสองเปิ่นก็ส่งจิตอาสาไปจัดกิจกรรม Army Delivery นะเจ้าจากหมากปรินเนี่ยแหละมอบให้พี่น้องประชาชนตีลำปางพร้อมให้ความช่วยเหลืออยากจะให้ทุกคนผ่านวิกฤตพิชิตโควิดไปด้วยกันเนี่ยนะเจ้าศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่สามสองเปิ่นจัดกิจกรรม Army Delivery นำอาหารกล่องเป็นเมนูข้าวเหนียวไก่ทอดเจ้าตีได้รับการสนับสนุนจากครอบครัวของคุณหมากปรินนะเจ้าคุณหมากปรินเปิดเป็นคนลำปาง
เจ้า
เออเป็นคนเมืองเป็นคนเหนือเฮาเนี่ยนะเจ้าเปิ่นก่อย่าข้าวเหนียวไก่ทอดร้อยสามสิบกล่องพร้อมกับหน้ากากอนามัยอยากจะไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด
ดาราดังนี่นะนะเจ้า
สิบเก้า ตีบ้านปงวังและก็บ้านไห่ศิลาทองเตรียมอำเภอเมืองจังหวัดลำปางทางด้านของทหารเปิ่นก็นี่ขี่รถเครื่องกันไปจี้เลยนี่
เจ้าทหาร Delivery เนาะส่งจูตี้นะเจ้า
เออเดลิเวอรี่ข้าวเหนียวไก่ทอดเจ้าเพื่อที่จะไปส่งมอบถึงมือพี่น้องประชาชนเลยนะเจ้า
ยามตุกยากเนาะทหารก็พร้อมจะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะเจ้าเอาเข้าไปฮื้อจูตี้พี่น้องมาต้องเดินทางออกมาละนะเจ้าขี่รถเครื่องไปถึงตี้เลยนะเจ้าทางนี้ต่างด้านผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สามสิบสองแล้วก็ผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานของมทบสามสิบสองก็ได้บอกว่าดียินดีนะเจ้ายินดีที่จะช่วยเหลือแบ่งปันน้ำใจให้กับพี่น้องชาวบ้านซึ่งหน่วยทหารก็พร้อมเป็นสื่อกลางในการนำสิ่งของไปส่งถึงมือเลยนะเจ้าภัยเดือดร้อนอยู่ที่ห้านะเดี๋ยวทหารเข้าไปช่วยเหลือ
อ๋อ เจ้า